สวัสดีครับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมศูนย์แต่งรถ V-Shop วิภาสามสามนะครับผมวันนี้จะมารีวิวนะฮะเป็นตัว Fortuner Mc กับชุดแต่ง Vazooma Luxury นะครับผมนะครับมาดูกันครับคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มต้นจากชุดแต่งนะครับเป็น Vazooma Luxury นะครับ คันนี้สี่ชิ้นนะครับรอบคันนะครับผม ตัวสไตล์หรู เรียบ นะครับผม แฝงสปอร์ตนิดๆนะฮะคันนี้นะครับผม สี่ชิ้นนะครับดูชิ้นหน้าไปก่อนนะครับแล้วก็คันนี้ก็ได้เปลี่ยนอัปเกรด คิ้วไฟนะครับผมเป็นดำเงาแท้นะครับตัวนี้เป็นงานแท้นะฮะ นะครับนะฮะ แล้วก็ได้เสริมหล่อด้วยล้อล้อ Lenso นะครับเป็น RTi นะครับผมกว้างเก้าครึ่งออฟยี่สิบนะครับผมรัดยางเดิมตัวนี้นะครับผม แถมฝาให้ด้วยนะครับตัวนี้นะฮะ ล้อเก่า turn ได้นะครับนะ สเกิร์ตข้าง นะ ดูด้านหลังนะครับผม ทรงตัวสวยงามนะครับผม สเกิร์ตหลังข้อคู่ใบไม้นะครับสไตล์ วี ไอ พี นะครับผม นะฮะ พร้อมเสริมคิ้วท้าย ซี อาร์ ดี สองนะครับ ซี อาร์ ดี สองลูกนะครับ นี่เป็นตัวนี้เป็นตัวครอบทับนะครับผมไม่เสียงานตัวเก่าไม่ต้องรื้ออะไรเยอะแยะนะครับผมงานเนียนเนียบนะครับผม ก็เรียบร้อยครับจบหล่อไปอีกหนึ่งคันนะครับผมราคาเบาๆเหมือนเช่นเคยที่ V-Shop นะครับ สนใจทักเบอร์นี้ได้เลยครับผมขอบคุณครับ